ฉันล้วงกระเป๋าหยิบบัตรชื่อออกมาจูสยงผู้จัดการที่ดินรับบัตรชื่อแล้วมองดูจากนั้นเงยหน้าขึ้นเพื่อประเมินเด็กหนุ่มตรงหน้าอีกครั้งคุณเป็นเภสัชกรพิเศษของสมาคมชางชงบัตรชื่อนี้มีสัญลักษณ์แมลงวันพิเศษของสมาคมเราไม่มีทางปลอมได้สมาคมชางชงเป็นสมาคมอันดับ2ของเมืองหลงยินแม้ในระดับทั้งประเทศหลงก็ติดอันดับท็อป 50 สมาคมระดับนี้เภสัชกรพิเศษมักจะเป็นแพทย์สัตว์ระดับเทพมีฝีมือทางการแพทย์ยอดเยี่ยมเป็นที่หมายปองของบุคคลสำคัญน้องชายฉันรู้ว่าตราประทับของสมาคมไม่ปลอมแต่ด้วยอายุของคุณคุณเพิ่งบอกไม่ใช่หรือว่าวีรบุรุษมักเกิดจากคนหนุ่มคำถามของฉันทำให้จูสยงยิ้มอย่างเงียบงันหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งจูสยงถามในเมื่อน้องชายเป็นแพทย์สัตว์มืออาชีพคุณช่วยวินิจฉัยสัตว์ของฉันหน่อยได้ไหมฉันเดินไปข้างๆสัตว์รบชื่อซี่หวงด้วยพลังกล้องจุลทรรศน์ของดวงตาม่านระบุตำแหน่งได้อย่างแม่นยำจากในเส้นขนของมันฉันดึงแมลงขนาดเมล็ดข้าวออกมาแมลงนั้นดูเหมือนมดสีน้ำตาลเหลืองมีฟันเลื่อยแหลมคมรอบปากคุณประจำการที่ชายแดนตะวันตกมานานหลายปีแมลงแบบนี้คงไม่แปลกสำหรับคุณชามันถังไม่ผิดแน่นั่นคือชามันถังจากนั้นแววตาของฉันเปล่งประกายด้วยปัญญาฉันพูดอย่างมั่นใจต่อหน้าจูสยงชามันถังเป็นแมลงธรรมดาที่สุดสายเลือดของมันเป็นระดับต่ำไม่มีพิษน้ำและไม่มีพลังต่อสู้ด้วยลักษณะเฉพาะของมันชามันถังมักปรากฏในพื้นที่ทะเลทรายแห้งแล้งเมืองหวงยานที่คุณประจำการในแคว้นหลงตะวันตกสร้างขึ้นบนผืนทะเลทรายจูสยงรีตาคุณเคยไปเมืองหวงยานหรือฉันไม่เคยไปแล้วทำไมคุณถึงรู้มากขนาดนี้เพราะอาการป่วยจากชามันถังอยู่ในขอบเขตการรักษาของฉันภายใต้สายตาที่สงสัยของจูสยงฉันพูดต่อชามันถังชอบฝังตัวใต้ขนของสัตว์ขนาดใหญ่สัตว์มารชนิดนี้ไม่มีพิษไม่ทำให้สัตว์ตายแต่พวกมันจะวางไข่อย่างบ้าคลั่งและดูดไขมันและเลือดใต้ผิวหนังของสัตว์เมื่อเวลาผ่านไปมันจะทำให้สัตว์ป่วยด้วยโรคผิวหนังรุนแรงคันไปทั้งตัวเพราะความคันที่ทนไม่ไหวจึงทำให้เกิดอารมณ์หงุดหงิดอ่อนแอทางประสาทเบื่ออาหารและนอนไม่หลับเรื้อรังแม้ว่าจูสยงจะเงียบแต่จากสีหน้าของเขาเห็นได้ชัดว่าคำพูดของฉันตรงจุดทุกประการหลังจากครุ่นคิดจูสยงถามน้องชายคุณมีวิธีรักษาไหมเพื่อให้ได้ย่าฟงหางฉันตอบทันทีไปกับฉันสักหน่อยคุณหมอเซียวจูสยงมองบัตรชื่ออีกครั้งและเปลี่ยนคำเรียกฉันคุณหมอเซียวคำเรียกนี้แสดงถึงการยอมรับจากจูสยง20 นาทีต่อมาจูสยงพาฉันไปที่สถานรักษาสัตว์ขอบอกตามตรงเจ้าชามันถังนี่ทำให้หมอสัตว์ในเมืองหวงยานของเราลำบากใจอย่างเช่นสัตว์รบของฉันซี่หวงพอถึงวันที่ฝนตกมันจะมีผื่นแดงทั่วตัวคันจนทนไม่ไหวกินไม่ได้นอนไม่หลับสภาพพร้อมรบก็ยิ่งแย่ลงนี่คือความน่ารังเกียจของชามันถังมันไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตแต่จะทรมานสัตว์วันแล้ววันเล่าจนอาจทำให้เกิดปัญหาทางจิตใจส่งผลให้สภาพรบย่ำแย่ลงจูสยงยืนกอดอกถอนหายใจในช่วงหลายปีนี้ฉันจ้างหมอสัตว์ที่มีชื่อเสียงมาหลายคนแต่ไม่มีใครกำจัดชามันถังจากตัวซี่หวงได้ เมืองหวงยานของเรามีหมอสัตว์นับพันคน สัตว์ของหมอสัตว์เกือบทุกคนล้วนถูกชามันถังทรมาน ฉันมั่นใจด้วยฝีมือของฉัน ฉันจะกำจัดชามันถังจากตัวซี่หวงให้หมด ฝากด้วยนะ จูสยงไม่ได้มองฉันด้วยอคติเพราะอายุน้อย เขาเลือกที่จะเชื่อใจเด็กหนุ่มคนนี้ เพราะในเวลาสั้นๆ ฉันวิเคราะห์อาการป่วยของซี่หวงได้ แค่จุดนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปทำได้ ฉันต้องการสมุนไพรบางอย่าง คุณบอกมาเลยบ้านฉันมีสมุนไพรทุกชนิด ครอบครัวใหญ่เช่นจูสยง มีคลังยาส่วนตัว เทียบได้กับร้านค้าสัตว์ด้านนอก ฉันเดินไปที่ตู้ยาเริ่มหยิบยาและผสมยา ปากพูดไม่หยุดกลีบดอกเงิน 15 กรัม ยาทียนจู 20 กรัม ใบไฟลิน 25 กรัมผสมสูตรยาพื้นฐาน ฉันหยิบโถจากกระเป๋า ข้างในมี ยาลับเฉพาะที่ฉันปรุงเมื่อสัปดาห์ก่อน ฉันเทสมุนไพรทั้งหมด รวมถึงยาลับลงในหม้อทราย ต้มนานครึ่งชั่วโมง สุดท้ายฉันได้ น้ำยาสกัดสีม่วงประมาณ 50 มิลลิลิตร นี่คือน้ำยารักษาชามันถังโดยเฉพาะ น้ำยาจือหลิงให้ซี่หวงกินเข้าไป จะเห็นผลเร็วมาก จูสยงระมัดระวังถามว่า ใช้แล้วจะมีผลข้างเคียงไหม ว่ากันว่ายาทุกชนิดมีพิษ3ส่วน แต่ยาจือหลิงที่ฉันพัฒนาขึ้นไร้พิษและปลอดภัย สัตว์กินได้อย่างมั่นใจ ไม่มีผลข้างเคียง คำกล่าวที่ว่าไม่ไว้ใจคนที่สงสัย และไม่สงสัยคนที่ไว้ใจ ในเมื่อจูสยงเลือกเชื่อฉัน ก็ต้องเชื่อให้สุด ดื่มมันซะ จูสยงลูบขนของซี่หวง พร้อมกับเทน้ำยาจือหลิงเข้าปากมัน1 นาทีหลังใช้ยา ดวงตาแดงก่ำของซี่หวงกลับมาชุ่มชื้น เส้นเลือดฝอยลดลง2 นาที ขนแห้งของซี่หวงกลับมามีเงางาม 3 นาที ซี่หวงนอนหลับฝันดี จูสยงประทับใจ เจ้านี่ไม่ได้นอนหลับสนิทแบบนี้มานานแล้ว ขณะที่ซี่หวงกรนขนของมันหลุดร่วงพร้อมชามันถังจำนวนมาก และไข่ของชามันถังฤทธิ์ยาเริ่มทำงาน และเห็นผลทันที 5 นาทีผ่านไป ชามันถังตัวสุดท้ายบนตัวซี่หวง หลุดออกและตกลงพื้น กลายเป็นน้ำเลือด นี่มันมหัศจรรย์จริง ฮ่าฮ่าจูสยงปรบมือชื่นชม คุณหมอเสี่ยว ต่อไปฉันรู้แล้วว่าจูเฉิงจู่กังวลอะไร ฉันต่อบอกรับประกันหมดห่วงได้เลย ชามันถังและไข่บนตัวซี่หวง ถูกกำจัดหมดแล้ว และฤทธิ์ของยาจือหลิง จะคงอยู่ในร่างของซี่หวงตลอดไปทำให้ผิวของมันมีกลิ่นพิเศษ กลิ่นนี้ไม่ฉุน ไร้พิษต่อมนุษย์ และกลิ่นนี้จะทำให้ชามันถังหนีห่าง ไม่กล้าฝังตัวบนร่างมัน นั่นหมายความว่า เมื่อคุณกลับไปเมืองหวงยาน ซี่หวง จะไม่ถูกชามันถังรบกวนอีก ฉันไม่ลงมือก็แล้วไป แต่ถ้าลงมือต้องกำจัดโรคให้สิ้นซากเธอนี่มันหมอเทพจริง ฮ่าฮ่าจูสยงตื่นเต้น ฉันช่วยเขาได้มาทำให้เขาเป็นหนี้บุญคุณครั้งใหญ่ ไม่ต้องเปลืองแรงฉันได้รู้จักคนสำคัญ อยู่ดื่มชาสักหน่อยไหม ถ้าอย่างนั้นก็ไม่กล้าขัด การกำเนิดของยาจือหลิง ไม่เพียงรักษาซี่หวงให้หาย ยานี้ที่ฉันพัฒนาขึ้น สามารถกำจัดชามันถัง จากร่างสัตว์ได้อย่างง่ายดาย รู้ไหมว่าในเมืองหวงยานทางตะวันตกของแคว้นหลง สัตว์ของหมอสัตว์ทุกคนในเมือง ต้องทนทุกข์จากชามันถังปีแล้วปีเล่า ในห้องรับแขกของคฤหาสน์หลังจิบชา จูสยงอดใจไม่ไหวเข้าเรื่องตรง ฮ่าฮ่าคุณคงเดาได้ ในเมืองหงยานกองกำลังหมอสัตว์ของฉันมีสมาชิกนับพันสัตว์ของพวกเขาล้วนถูกชามันถังทรมานถ้ายาจือหลิงที่คุณพัฒนาสามารถผลิตจำนวนมากได้เมื่อฉันกลับเมืองหวงยานสัปดาห์หน้ามันจะแก้ปัญหาใหญ่ได้จริงฮ่าฮ่าความตั้งใจของจูสยงชัดเจนเขาต้องการให้ฉันจัดหายาจือหลิงจำนวนมากฉันไม่ได้รีบตอบ แต่ขมวดคิ้วการพัฒนายาจือหลิงต้องใช้พลังงานฉันมากจูสยงตบไหล่ฉันหัวเราะอย่างสบายใจหมดห่วงฉันจะให้คุณหมอเซียวเสียแรงเปล่าได้ยังไงคุณหมายถึงให้ฉันบอกราคาฉันจะเขียนเช็คให้จำนวนเงินคุณกรอกได้เลยจูสยงเป็นวีรบุรุษแห่งชาติการประจำการที่เมืองหงยานเป็นงานเสี่ยงสูงความเสี่ยงสูงหมายถึงผลตอบแทนสูงรายได้ของจูสยงอาจไม่น้อยกว่าผลกำไรประจำปีของสมาคมสัตว์ใหญ่ฮ่าฮ่าฉันส่ายหัวฉันไม่สนใจเงินคำพูดนี้เกือบทำให้จูสยงหัวเราะไม่เอาเงินแล้วคุณต้องการอะไรฉันไม่ปิดบังอีกต่อไปพูดตรงๆว่าย่าฟงหางย่าฟงหางสิ่งที่ฉันต้องการทำให้จูสยงประหลาดใจจูสยงหยุดชั่วครู่เปิดกระเป๋าบนโซฟาในกระเป๋า โจซงชะงักเล็กน้อยล้วนเป็นสมบัติล้ำค่าจากสวรรค์และโลกในนั้นมีหญ้า3ต้นเปล่งแสงสีฟ้าอ่อนให้ความรู้สึกลึกลับอย่างมากสายตาฉันสว่างวาบมั่นใจได้ว่านี่คือหญ้าฟงหางที่ฉันปรารถนาจูสยงหยิบหญ้าฟงหาง3ต้นจากกระเป๋าเล่าถึงที่มาของมันหญ้าฟงหางนี้เติบโตในธารน้ำแข็งไหลกู่ใกล้กับเมืองหวงยานที่ฉันประจำการเท่าที่ฉันรู้หญ้าฟงหางไม่ใช่สมุนไพรล้ำค่าเมื่อกินเข้าไปมันแค่เพิ่มคุณสมบัติพื้นฐานให้สัตว์จูสยงพูดไป สายตาตกมาที่ฉันถามด้วยความสงสัยคุณช่วยฉันได้มากครั้งนี้ขอแค่รางวัลเล็กน้อยแบบนี้ขอให้ท่านจูเฉิงจู่ช่วยเติมเต็มก็ได้ฉันให้คุณ จูสยงยื่นหญ้าฟงหาง3ต้นให้ด้วย2มือเพื่อระงับความยินดีในใจฉันรับหญ้าฟงหางสัมผัสของหญ้า3ต้นนี้เหมือนเมฆหรือสำลีเบาบางราวกับไร้น้ำหนักและมีความเย็นเล็กน้อยคุณหมอเซียวสนใจหญ้าฟงหางขนาดนี้แน่นอนว่ามันต้องมีคุณค่าอื่นที่พวกเราคนหยาบอย่างพวกที่บัญชาการรบไม่เข้าใจเลยจูสยงเป็นบุคคลสำคัญที่ผ่านสมรภูมิมาเขาเดาได้ว่าหญ้าฟงหางมีประโยชน์อื่นแต่ไม่รู้รายละเอียดฉันยิ้มบางฮ่าฮ่าเปลี่ยนเรื่องท่านจูเฉิงจู่อาศัยอยู่ในเมืองหวงยานมานานใกล้กับธารน้ำแข็งไหลกู่ขอให้ช่วยรุ่นน้องอีกสักเรื่องได้ไหมบอกมาเลย ฉันต้องการดอกหมอยิน1ดอกจูสยงครุ่นคิดเขานึกภาพออกดอกหมอยินเหมือนหญ้าฟงหางเติบโตในธารน้ำแข็งไหลกู่ของสิ่งนี้มีพิษเล็กน้อยและบริเวณใกล้ดอกหมอยินมักมีสัตว์มารกลายพันธุ์ระดับสูงถ้ามันทำให้ท่านจูเฉิงจู่ลำบากถือว่าฉันไม่ได้พูดจูสยงเปลี่ยนท่าทีแม้ว่าการเก็บจะยากสักหน่อยแต่ถ้าคุณหมอเซียวต้องการฉันจะช่วยเก็บให้1ดอกฉันดีใจสุดขีดแบบนี้หญ้าฟงหางและดอกหมอยินก็อยู่ในมือแล้วเหลือแค่มูลของสัตว์มารเทพก็จะสำเร็จในการเพาะเมล็ดให้กลายเป็นสัตว์พืชโบราณสายเลือดเทวะเถาวัลย์วิญญาณสวรรค์ด้วยความยินดี ฉันให้คำมั่นฉันจะพัฒนาและปรุงยาจือหลิงให้เพียงพอสำหรับสัตว์นับพันตัวเพื่อให้คุณนำกลับไปให้กองกำลังหมอสัตว์จูสยงยิ้มกว้างเหมือนเด็กลุกขึ้นยื่นมือมาว่าตกลงตกลง ฉันจับมือกับจูสยงเหมือนเพื่อนสนิทต่างวัย การไปมาหาสู่ธรรมให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นไม่ใช่แค่เพื่อน แต่ยังเป็นพันธมิตรจูสยงโอบไหล่ฉันคำเรียกขานก็เปลี่ยนไปคืนนี้อยู่กินข้าวที่บ้านฉันนะเราเข้ากันได้ดีดื่มสักแก้วฉันทำท่าลำบากใจเพิ่งนึกได้ว่ามีธุระขอบอกตามตรงฉันแอบหนีมาแอบหนีจากที่ไหนฉันตอบตามจริงจูสยงตกใจที่แท้ คุณบินจากวิทยาลัยชิงหลงมาที่เมืองซื่อหลินเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันซูเปอร์สตาร์ช่างบังเอิญลูกชายฉันก็เข้าร่วมการแข่งขันซูเปอร์สตาร์คงได้เจอเขาแล้วใช่ไหมเขาชื่อจูยี่ ตอนนี้ในสนามแข่งลูกชายคุณคงกำลังสู้กับเพื่อนร่วมทีมของฉันฉันไม่เคยหัวเราะอายขนาดนี้ไปเราไปดูการแข่งพร้อมเจอกับท่านจักรพรรดินีเพราะเธอมาดูการแข่งขันซูเปอร์สตาร์ทุกปีจูสยงลากฉันไปที่สนามกีฬาของการแข่งขันซูเปอร์สตาร์ผู้บรรยายตะโกนจนเสียงแหบการแข่งเข้าสู่ช่วงดุเดือดการต่อสู้ดำเนินไปนาน1 ชั่วโมงยังไม่รู้ผลแพ้ชนะพลังวิญญาณของจูยี่และมู่หยงซิงซิงเหลือน้อยลงมาก ในสนามมู่หยงซิงซิงปากแห้งจูยี่ก็ไม่ดีไปกว่ากันหน้าซีดเล็กน้อยสำหรับหมอสัตว์รุ่นเยาว์การต่อสู้ยืดเยื้อเป็นการใช้พลังงานมหาศาลการต่อสู้ครั้งนี้ยาวนาน1 ชั่วโมงยังไม่รู้ผลเพื่อนมู่หยงคุณดูเหมือนใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวตั้งแต่แรกคำพูดของจูยี่สะกิดใจมู่หยงซิงซิงเพราะฉันออกจากสนามกระทันหันและยังไม่กลับมาทำให้มู่หยงซิงซิงเสียสมาธิเป็นระยะมองไปที่โซนเตรียมตัว10 กว่าครั้งเซียวซิงหยูเขากลับมาแล้วมู่หยงซิงซิงมองไปที่โซนเตรียมตัวครั้งที่18ในที่สุดก็เห็นร่างที่คุ้นเคยเมื่อกี้ฉันกลับมาที่โซนเตรียมตัวตอนนี้ฉันพบส่วนผสมที่จำเป็นสำหรับการเพาะเถาวัลย์วิญญาณสวรกลับมาที่อัฒจันทร์ ในสนามหมอสัตว์ทั้งสองพลังวิญญาณใกล้หมดมู่หยงซิงซิงใช้พลังวิญญาณที่เหลือสั่งให้หมาป่าหิมะปล่อยท่าเด็ดการมาถึงของฤดูหนาวมู่หยงซิงซิงกัดฟันสั่งหมาป่าหิมะส่งเสียงร้องแหลมปีกขนาดใหญ่ของมันปล่อยน้ำแข็งกรวยหนาที่ยิงลงมาจากฟ้าจูยี่รักษาความสงบไฟแดงเผาตัวนี่คือท่าสุดปวดหัวของหมาป่าสีฟ้าร่างกายแยกออกเป็น12ร่างเงาในสนามมีหมาป่าสีฟ้าทั้งหมด13ตัวร่างเงาเหล่านี้เหมือนตัวจริงทุกประการมองไม่ออกถึงความแตกต่างไม่เพียงเท่านั้นร่างของหมาป่าสีฟ้า13ตัวยังสลับตำแหน่งกันอย่างต่อเนื่องในโซนเตรียมตัวมู่หยงหยางซั่วหน้าเครียดน่ารังเกียจท่านี้โกงเกินไปใครจะแยกร่างเงากับตัวจริงได้แม้ว่าท่าของหมาป่าหิมะจะเป็นการโจมตีแบบวงกว้างแต่จำนวนน้ำแข็งกรวยที่ยิงออกมีจำกัดเป็นไปไม่ได้ที่จะโจมตีหมาป่าสีฟ้า13ตัวพร้อมกันมู่หยงซิงซิงต้องเลือกโจมตีใครจะบอกได้ว่าตัวจริงกับตัวปลอมต่างกันยังไงมันจะระเบิดเป็นหมอกขาวร่างเงาระเบิดต่อเนื่องนั่นหมายความว่าการโจมตีของหมาป่าหิมะมู่หลงซิงซิงโจมตีได้แค่แบบเลือกเป้าทุกครั้งที่กรวยน้ำแข็งโดนตัวปลอมของเซี่ยทงกับชางหลางหมาป่าสีฟ้าที่เหลือเพียงตัวเดียวแน่นอนว่าเป็นตัวจริงแต่ในวินาทีต่อมาตัวจริงแยกออกเป็นร่างเงา12ตัวอีกครั้งในสนามปรากฏฉากที่มีหมาป่าสีฟ้า13ตัวอีกครั้งครั้งนี้จูยี่เริ่มโต้กลับหมาป่าสีฟ้า13ตัวกระโจนจากมุมและทิศทางต่างฮ่าฮ่ากัดหมาป่าหิมะที่บินวนอยู่ในอากาศหมาป่าหิมะร้องด้วยความเจ็บปวดพยายามสะบัดปีกครั้งนี้จื้อเย่เริ่มสวนกลับฉันมองทุกอย่างร่างเงาของหมาป่าสีฟ้ามีพลังต่อสู้จริง ฮ่าฮ่าสามารถทำร้ายหมาป่าหิมะได้จริงน่าสนใจหมาป่าหิมะปล่อยพลังน้ำแข็งใช้จิตพยายามปัดพวกชางหลางที่ร่วมมือกันออกไปตัวจริงลงสู่พื้นอย่างมั่นคงหอบหายใจการสร้างร่างเงาติดต่อกันทำให้หมาป่าสีฟ้าใช้พลังจิตมหาศาลจุดประสงค์คือให้เสวียหลิงนักล่าปีศาจปล่อยพลังน้ำแข็งผู้บรรยายถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้การต่อสู้ครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายฆ่าศัตรูพันเสียตัวเอง800เมื่อการต่อสู้ดำเนินไปพลังวิญญาณของทั้งคู่เหลือน้อยแต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าใครได้เปรียบหมาป่าหิมะมีพลังโจมตีดุเดือดพิธีกรถอนหายใจอย่างไร้ทางเลือกหมาป่าสีฟ้าสร้างร่างเงาได้ใช้ร่างเงาหลอกคู่ต่อสู้เมื่อการต่อสู้ดำเนินไปเรื่อยๆมันจะได้รับผลกระทบจากความเสียหายจิตเฉินชีเนียนวิเคราะห์สถานการณ์คาดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะเสมอกันในซูเปอร์สตาร์การแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติแต่การเสมอกันหายากการวิเคราะห์ของเฉินชีเนียนไม่ผิดด้วยสถานการณ์ปัจจุบันมู่หยงซิงซิงและจูยี่น่าจะเสมอกันเพื่อนมู่หยงหยางซัวเตรียมตัวขึ้นสนามเดิมทุกคนหวังว่ามู่หยงซิงซิงจะชนะถ้าบวกกับชัยชนะของฉันก่อนหน้าการวิเคราะห์ของเฉินชี่เหนียนไม่ผิดแต่ถ้ามู่หยงซิงซิงและจูยี่เสมอกันมู่หยงหยางซัวต้องขึ้นสนามนักเรียนมู่หลงหยางซัวการต่อสู้ใกล้จบพลังวิญญาณของทั้งสองฝ่ายเหลือเพียง 5% ดูเหมือนผลจะตัดสินแล้วรอบนี้ทั้งคู่จะจบด้วยการเสมอไม่ใช่แค่ผู้บรรยาย แต่ผู้ชมทั้งสนามต่างคิดว่าการแข่งขันนี้จะเสมอฉันเงยหน้ามองมู่หยงซิงซิงบนสนามตอนนั้นสายตาของมู่หยงซิงซิงเหลือบมองสายตาของเราสบกันจากแววตาของหลิวจริงฉันรู้ว่าเธออยากชนะนิสัยไม่ยอมแพ้ของสาวน้อยคนนี้น่ารักดีเหมือนกันฉันควรหาวิธีช่วยเธอฉันเปิดดวงตาม่านอีกครั้งเพื่อดูการแข่งบนอัฒจันทร์ท่านจักรพรรดินีสร้างกวนหลานมีชายหนวดเคราปรากฏตัวข้างฮ่าฮ่าชายหนวดคนนี้คือเจ้าเมืองหวงยานและเป็นเพื่อนใหม่ที่ฉันเพิ่งรู้จักท่านจูเฉิงจู่ครั้งนี้กลับมาพักผ่อนให้ดีการประจำการที่ชายแดนมานานลำบากแล้วท่านจักรพรรดินีฉันสู้เพื่อแคว้นหลง ไม่มีอะไรลำบาก คนหนึ่งเป็นราชินีแห่งชาติอีกคนเป็นขุนนางผู้มีเกียรติจูสยงพูดอย่างระวังเพราะการอยู่ข้างราชินีเหมือนอยู่กับเสือสร้างกวนหลานมองจูยี่บนสนามลูกชายของเจ้ามีพรสวรรค์ไม่เลวในการต่อสู้ยังรักษาความสงบได้ข้าจะพิจารณาให้จดหมายเชิญเข้าค่ายฝึกจักรวรรดิข้าขอบคุณแทนลูกชายของข้าจดหมายเชิญค่ายฝึกจักรวรรดินั้นล้ำค่าไม่ใช่ใครก็ได้มาตอนนี้สร้างกวนหลานเลือก3คนระวังมู่หยงซิงซิงและจูยี่จะได้รับจดหมายเชิญค่ายฝึกจักรวรรดิสาวน้อยตระกูลมู่หยงนี่เก่งจริงฮ่าฮ่าจูยี่ก็ไม่เลว รอบนี้คงเสมอกันดวงตาสงบนิ่งของสร้างกวนหลานเกิดคลื่นกระทันหันสถานการณ์เปลี่ยนแปลงสาวน้อยมู่หยงได้เปรียบลูกชายของเจ้ากำลังตกอยู่ในอันตรายย้อนกลับไป5 นาทีก่อนในขณะที่ทุกคนคิดว่าการแข่งขันนี้จะจบด้วยการเสมอฉันเปิดดวงตามารอย่างเงียบฮ่าฮ่าในสายตาของฉันหมาป่าสีฟ้า13ตัวอยู่ในมุมมองแววตาฉันว่ามุมปากยกยิ้มเล็กน้อยที่แท้ก็เป็นแบบนี้ความแตกต่างเล็กน้อยระหว่างตัวจริงและร่างเงาของหมาป่าสีฟ้าถูกดวงตามารมองทะลุวิธีแก้เกมพบแล้วต่อไปคือการเตือนหลิวจิงการเตือนมู่หยงซิงซิงโดยไม่มีใครรู้เป็นงานที่ต้องใช้เทคนิคมีวิธีแล้วบนสนามมู่หยงซิงซิงเต็มไปด้วยเหงื่อแต่ไม่กระทบความงามของเธอฉันพยายามเต็มที่แล้วดูเหมือนต้องจบด้วยการเสมอมู่หยงซิงซิงเข้าใจสถานการณ์พลังวิญญาณเหลือน้อย การเอาชนะจูยี่เป็นไปไม่ได้ ทันใดนั้นสายตาของมู่หยงซิงซิงถูกฉันดึงดูด มู่หยงซิงซิงหันมองไปที่ทีมในโซนเตรียมตัว ตอนนี้ฉันหันหน้ามาหูหยงซิงซิงทำท่าหายใจลึกต่อเนื่อง หมอนี่เล่นตลกอีกแล้ว เหมือนเด็กไม่มีวุฒิภาวะ มู่หยงซิงซิงบ่นในใจ แต่จู่ๆก็รู้สึกวูบ หายใจลึกหายใจใช่แล้ว เป็นรายละเอียดที่ฉันไม่สังเกต คือการหายใจ มู่หยงซิงซิงคิดไว และมีความเข้าขากับฉัน เข้าใจคำใบ้ของฉันทันที การต่อสู้ดำเนินต่อ ครั้งนี้มู่หยงซิงซิงโจมตีก่อน พลังวิญญาณของทั้งคู่เหลือน้อย ต่อไปคือช่วงตัดสิน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เมื่อพลังวิญญาณหมดจะเป็นผลเสมอ เดี๋ยวก่อนดูเหมือนมีอะไรผิดพลาด น่าเหลือเชื่อ หมาป่าหิมะ โจมตีถูกตัวจริงของหมาป่าสีฟ้าได้ในครั้งเดียว เสียงตะโกนของผู้บรรยายคือเสียงของผู้ชมทั้งสนาม เมื่อครู่ มู่หยงซิงซิงควบคุมหมาป่าหิมะให้สะบัดปีก ยิงน้ำแข็งกรวยออกไป หมาป่าสีฟ้า 12 ตัวในสนามยังสมบูรณ์ อย่างไรก็ตาม ตัวจริงของหมาป่าสีฟ้าถูกน้ำแข็งแช่ที่หน้าอก ผู้บรรยายตะโกนเพื่อนเพื่อนผู้ชม สถานการณ์เปลี่ยนแปลง มู่หยงซิงซิงดูเหมือนพบเทคนิคในการจับตัวจริงของหมาป่าสีฟ้า สีหน้าของจูยี่แสดงถึงความยากที่จะเชื่อ เขาไม่คิดว่าภาพลวงตาที่หมาป่าสีฟ้าภาคภูมิใจ จะล้มเหลวกระทันหัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เขาคงเดาสุ่ม จูยี่ตะลึง ทันใดนั้น น้ำแข็งกรวยอีกอันเจาะตัวจริงของหมาป่าสีฟ้า ร่างเงาทั้ง 12 ในสนาม ดูเหมือนสูญเสียความสามารถในการหลอกคู่ต่อสู้ ไม่ว่าร่างเงากับตัวจริงจะสลับกันอย่างไร มู่หยงซิงซิงสามารถหาตัวจริงของหมาป่าสีฟ้าได้อย่างแม่นยำ หมาป่าหิมะโจมตีถูก ตัวจริงของหมาป่าสีฟ้าอีกครั้ง การต่อสู้ครั้งนี้ช่างมหัศจรรย์เชื่อว่าผู้ชมและฉัน ยังมองไม่เห็นช่องโหว่ของภาพลวงตา แต่มู่หยงซิงซิงมองเห็นความลับแล้ว มีเพียงเราที่ยังงง ในสายตาคนทั่วไป ภาพลวงตาของหมาป่าสีฟ้าเหมือนไร้ที่ติ แต่จู่ๆมู่หยงซิงซิงเหมือนเปิดโกง ล็อกเป้าตัวจริงของหมาป่าสีฟ้าได้ง่าย ฮ่าฮ่าโดยไม่ถูกร่างเงาอื่นรบกวน การต่อสู้ที่ยืดเยื้อกว่า1 ชั่วโมง ในที่สุดก็มีผู้ชนะ ตาชั่งแห่งชัยชนะเริ่มเอียงไปด้านหนึ่ง ฉันเผยสายตายินดี ดูเหมือนหลิวจิงมีไหวพริบไม่เลว เข้าใจคำใบ้ของฉันได้ในพริบตา การเจอคนที่ใช่ความเข้าขาจะเกิดขึ้นเอง ความเข้าขาระหว่างฉันกับมู่หยงซิงซิงก็เช่นกัน บนอัฒจันทร์สูง การเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ สร้างกวนหลานและจูสยงเห็นชัดเจน จูสยงมองมู่หยงซิงซิงสูงขึ้น สาวน้อยตระกูลมู่หยงคนนี้มีของ มองเห็นช่องโหว่ของหมาป่าสีฟ้าได้ สร้างกวนหลานขยับริมฝีปากกระซิบเบา ฮ่าฮ่าร่างเงาของหมาป่าสีฟ้า สามารถเลียนแบบสีหน้า การเคลื่อนไหวและเสียงของตัวจริง แต่เมื่อการต่อสู้ยืดเยื้อ ตัวจริงหายใจถี่เพราะพลังกายหมด นี่คือความแตกต่างเดียวระหว่างตัวจริงและร่างเงา ร่างเงาเป็นเพียงภาพลวงตา ไม่ใช่ตัวตนจริง ตัวจริงหายใจแรง เพราะพลังกายหมดมากเกินไป ซึ่งร่างเงาทำไม่ได้ หลังจากมู่หยงซิงซิงได้คำใบ้จากฉัน เธอเข้าใจความลับทันที เมื่อมู่หยงซิงซิงสังเกตหมาป่าสีฟ้า 13 ตัวในสนามอีกครั้ง เธอเห็นว่ามีตัวหนึ่งหายใจถี่ และมีอาการสั่นเล็กน้อย นั่นคือตัวจริงของหมาป่าสีฟ้า ปกติช่องโหว่นี้จะไม่ปรากฏ เฉพาะเมื่อการต่อสู้ยืดเยื้อนานเท่านั้น การต่อสู้ครั้งนี้ยาวนานกว่า1 ชั่วโมง ช่องโหว่ปรากฏก็ไม่แปลก สร้างกวนหลานส่ายหัวท่านจักรพรรดินี ท่านหมายถึงอะไร ช่องโหว่ของหมาป่าสีฟ้า ไม่ใช่มู่หยงซิงซิงค้นพบเองเป็นเด็กหนุ่มนั่นที่ค้นพบจูสยงมองตามสายตาของซ่างกวนหลานเห็นฉันที่โซนเตรียมตัวท่านบอกว่าเซียวน้อยซ่างกวนหลานตาเป็นประกายเจ้ารู้จักเซียวซิงหยูฉันกับเซียวน้อยเป็นเพื่อนต่างวัยและเป็นพันธมิตรจูสยงพูดอย่างภูมิใจซ่างกวนหลานได้ยินใบหน้าสงบมีระลอกคลื่นไม่น่าเชื่อ เด็กคนนี้ไม่เพียงมีพรสวรรค์ในด้านหมอสัตว์ฝีมือการแพทย์ยังยอดเยี่ยมซ่างกวนหลานเคยไปตรวจเมืองหงยาหลายครั้งรู้ดีถึงความทุกข์ที่ชามันถังสร้างให้สัตว์แม้แต่หมอสัตว์ที่ดีที่สุดข้างกายซ่างกวนหลานก็ไม่พบวิธีกำจัดชามันถังการต่อสู้จบลงซ่างกวนหลานเห็นว่าไม่จำเป็นต้องดูต่อหันหลังจากไปก่อนไปซ่างกวนหลานสั่งชายแดนตะวันตกไม่สงบเมื่อเร็วๆนี้มีสัตว์มารเทพปรากฏ ไม่ว่ายังไงก็ต้องปกป้องเมืองหงยานรับทราบท่านจักรพรรดินี หลังจากซ่างกวนหลานจากไปการแข่งขันในสนามก็จบลงมู่หยงซิงซิงระดมพลังวิญญาณที่เหลือทั้งหมดควบคุมหมาป่าหิมะปล่อยท่าสังหารน้ำแข็งพร้อมเสียงร้องดังมู่หยงซิงซิงปล่อยพลังวิญญาณทั้งหมดหมาป่าหิมะสะบัดปีกสร้างลมหนาวตัวจริงของหมาป่าสีฟ้าถูกแช่ในก้อนน้ำแข็งทรงสี่เหลี่ยมจูยี่หน้าซีดยอมแพ้ฉันแพ้มู่หยงซิงซิงเก็บพลังวิญญาณน้ำแข็งละลายหมาป่าสีฟ้าสั่นเทิมล้มลงขอแสดงความยินดีวิทยาลัยชิงหลงคว้าชัยชนะอีกครั้งมู่หยงซิงซิงระดมพลังวิญญาณที่เหลือทั้งหมดควบคุมหมาป่าหิมะปล่อยท่าสังหารน้ำแข็งพร้อมเสียงร้องดังมู่หยงซิงซิงปล่อยพลังวิญญาณทั้งหมดหมาป่าหิมะสะบัดปีกสร้างลมหนาวตัวจริงของหมาป่าสีฟ้าถูกแช่ในก้อนน้ำแข็งทรงสี่เหลี่ยมจูยี่หน้าซีดยอมแพ้ฉันแพ้มู่หยงซิงซิงเก็บพลังวิญญาณน้ำแข็งละลายหมาป่าสีฟ้าสั่นเทิมล้มลงขอแสดงความยินดีวิทยาลัยชิงหลงคว้าชัยชนะอีกครั้ง